สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาลองโปรแกรม แคด อีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้จะขอลองเป็นโปรแกรม QCAD นะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์ของ QCAD เลยนะครับ ก็สะกดหาคำว่า QCAD แล้วก็ search จาก Google มานะครับ เดี๋ยวมันจะพามาที่เว็บที่นี้ แล้วหลังจากนั้นมาก็ไปดาวน์โหลดนะครับ ที่หน้าเว็บหลักนะครับ เขาก็จะ ให้ดาวน์โหลดตัว Trial นะครับ อันนี้ผมก็เป็น Windows ผมก็จะโหลดรุ่นในตัวหกสิบสี่ บิตมา ทีนี้ผมก็ดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับไอ้เจ้าตัว QCAD ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีรุ่นซื้อด้วยนะครับ รุ่นที่ให้โหลดตัวนี้จะเป็นรุ่นทดลองรุ่น Trial นะครับ เอาละครับ ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็จะไปทำการเรียกตัว QCAD นะครับ หลังจากเรียก QCAD ถ้าเป็นรุ่นตัวทดสอบนะครับ มันก็จะมี Dialog ตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็คือจะมีการนับถอยหลังก่อน ก็คือมันจะยังไม่ให้เล่นทันทีนะ ก็จะมีการขอบคุณว่าให้เรียกใช้ QCAD Professional แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น Trial นะครับ พอตัววินาทีตัวนี้หายไปนะครับ เราก็กดโอเคเข้าสู่ QCAD ได้นะครับ QCAD ตัวนี้นะครับ มันจะมีเวลา test อยู่ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ พอ สิบห้า นาทีมันก็จะปิดตัว QCAD แต่มันก็จะถามเราว่าเซฟไฟล์ที่เราทำงานอยู่หรือเปล่า เอาละวันนี้เราจะเริ่มทำการทดลองเขียนในเจ้าตัว เส้นกริดนะครับ จากแบบแปลนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบแปลนตัวนี้นะครับ ก็คือแบบแปลนจากแบบบ้านครอบครัวไทยร่วมสมัยหนึ่งนะครับ เราก็จะเดี๋ยวจะทำเส้นกริดนะครับ ก็คือเป็นกริดหนึ่ง สอง สาม มีระยะ สี่ เมตร เดี๋ยวผมจะแปลงหน่วยเป็นมิลเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามาตรฐานใหม่ของงานเขียนแบบเขาให้เขียนหน่วยเป็นมิลนะครับดังนั้นผมกำลังจะเริ่มฝึกหัดเขียนแบบ ดังนั้นผมก็จะทำการ draft เจ้าตัวนี้แหละครับ วันนี้ใช้เครื่องมือคือ QCAD เป็นตัวฝึก draft ของผมนะครับ ผมก็ฝึก draft ไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวันนี้จะเป็นการแสดงให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนรายละเอียด ที่ว่าทำมันยังไงนะครับ ผมจะมาแสดงให้ดูในคลิปต่อไปแล้วกัน วันนี้ผมก็ได้เตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตัว QCAD เนี่ยมันจะมีตัวหน้าต่างที่น่าสนใจก็คือตัวบริเวณ Command Command ตัวนี้นะครับ มันก็จะเก็บคำสั่งเช่น บอกว่า line มันก็จะถามว่า line อะไร เราก็ใส่เลขเข้าไปฮะ ศูนย์ ศูนย์ แล้วหลังจากนั้นมันก็ถามจุดต่อไปฮะ จะคลิกเอาก็ได้ป้อนเลขเอาก็ได้ แต่ผมก็เล็งเห็นว่าถ้าเราป้อน command ตัวนี้ได้เราก็จะใส่คำสั่งเอาไปได้ครับอ่าแต่ว่าคราวนี้ของเจ้าตัว QCAD มันจะมีหน้าต่างที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือหน้าต่างเจ้าตัว Script shell ฮะ อันนี้คุณต้องหาทางเปิดเจ้าตัว Script shell ไว้นะ ผมเปิดไปแล้วทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดตรงไหนทีต้องพยายามมองหาหน้าต่างกันแล้วกันนะฮะจะมีหน้าต่างไอ้เจ้าตัว Script shell อยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ อยู่ในหน้าต่างของทั่วไปนะครับ หน้าต่าง Misc แล้วก็มาที่เจ้าตัวเอ่อ Script เอ่อเปิดเนี่ยเปิดเจ้าตัวแถวๆนี้ฮะ เดี๋ยวขอหาก่อน developer เจอแล้วครับ ก็แล้วก็เปิดไอ้ตัว Script shell มันก็จะปรากฏขึ้นมาครับ แล้วก็ลากมันไปแปะอยู่แถวนี้ฮะ ซึ่ง Script shell นะครับ มันก็จะมีคำสั่งยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากจะ เพิ่มเพิ่มเส้นผมก็จะพิมพ์คำว่า addLine เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่พิกัดเข้าไปนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มันก็คือพิกัด x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง เดี๋ยวเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับนะฮะสั่งเข้าไปได้ ดังนั้นตอนนี้ผมเล็งเป้าไว้แล้วว่าผมมีอยู่ สอง จุดที่ผมสนใจที่ต้องใส่เข้ามานะครับ เอาละตอนนี้มันต้องการ first point อยู่กด escape สองทีเพื่อหลบมันนะ เอาละเรียบร้อย เราพร้อมแล้วครับ ทีนี้ผมก็เตรียมคำสั่งไว้ ก็กลับไปที่ไอ้เจ้าตัว Excel นะครับ Excel ตัวนี้ผมได้เตรียมข้อมูลไว้ก็คือข้อมูลเป็นบริเวณ grid นะฮะ อันนี้เป็น grid X นะครับ จะมี span สี่ เมตร สาม เมตร ที่เราดูจากแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวดูแบบวิธีกันฮะสามเมตร แล้วก็ สี่ เมตรฮะ ตรงนี้ก็เป็นสามเมตรห้าสิบ สอง เมตร แล้วก็ สี่ เมตรนะครับกลับไปที่ Excel นี่ grid Y เตรียมข้อมูลไว้ เตรียมข้อมูลเป็น span ส่วนเซลล์นี้ผมให้มันคำนวณบวกเข้าไป เดี๋ยวผมจะดึงค่าพวกนี้ฮะเอามาใช้งาน แล้วก็เขียนเป็นฟังก์ชันเขียนไว้ฮะ อันนี้ผมก็จะเป็นคำสั่ง addLine เข้าไป เรามาดูคำสั่ง addLine ตัวนี้นิดนึงผมก็ copy มาจากตัวเว็บไซต์ครับว่า เวลาเราต้องการเรียก Script นะครับ หน้าต่าง Script เดี๋ยวมันจะแยก สอง อันคือ Script กับ Command เดี๋ยวรันไปเดี๋ยวผมจะก๊อปให้ดูฮะ หน้าต่างตรงนี้นะครับ มันจะมี addLine x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง ถ้าเราเขียนตามรูปนี้ได้เราก็จะลากเส้นได้นะครับ เส้นมันก็จะมีพิกัดจุดแรกเป็นจุด หนึ่งจุดสอง ก็มีพิกัดเป็น command ของไอ้ตัว x y นะครับ เอาละนี่เราก็อยากจะลากเส้นอะไรก็คำนวณงั้นตารางตัวนี้ผมก็เขียนเป็นฟังก์ชันของไอ้ตัว Excel คำนวณให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันตัวนี้วันหลังแล้วกันนะครับ ส่วนเจ้าตัว Script set พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy เอาไปไว้ในคำอธิบายของของคลิปตัวนี้ฮะ แล้วก็ Copy คำสั่งชุดนี้ไปทดลองดูได้ฮะ ใครอยากทดลองสร้างเส้นกริดตัวนี้ เดี๋ยวคำสั่งชุดพวกนี้ทั้งหมดฮะ ผมจะ Copy เอาไปไว้ในคำอธิบายฮะ แล้วก็ Copy ไปรันดูครับเอาไว้เรียนรู้การศึกษา เรามาดูคำสั่งแรกที่เราเล่นกันนะครับ ผมก็จะให้มันสั่งรวดเดียวเลยก็คือให้มันสร้าง layer ให้ แล้วก็ set layer แล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มลายเข้าไป ดังนั้นผมจะเขียนเส้นกริดผมก็เลยตั้งเป็น layer S grid ไว้นะครับ structural grid ส่วนอีกอันนึงผมต้องการเป็นในตัวเส้นบอกตำแหน่ง ผมก็จะเป็นอะไรนะตัว label กับตัว dimension structural dimension กับ structural identify ก็คือเอาไปบอกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะตั้งไว้ อันนี้ก็อ่านตามคู่มือเขียนแบบก่อสร้างนะครับ เอาละส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวบวกตัวอักษรเจอเจ้าตัว QCAD ตัวเนี้ยมันจะเขียนตัวอักษรได้ แต่มันติดอยู่นิดนึงก็คือ มันไม่สามารถเขียนตัว dimension ได้ฮะ คือผมหาคำสั่ง Script ตัวชุด dimension ได้ไม่เจอ แต่ด้วยความที่มันมีช่องป้อน สอง ป้อนก็คือบางกลุ่มเดี๋ยวผมจะป้อนตรงนี้ฮะ เรียกว่า Script ตรงนี้จะเป็น command นะคำสั่งที่เป็น dimension เดี๋ยวผมจะใช้ command นะ ดัดแปลงก็พอแก้ขัดได้ เอาละเรามาเริ่มทำงานกันนะครับ เดี๋ยวมันจะครบ ห้า นาทีซะก่อน เดี๋ยวมันจะปิดนะครับ เอาละเรามาเริ่มรันนะครับ ตอนนี้ผมก็ Copy ชุดนี้มาทั้งชุดเลยนะครับ Ctrl C เลยทั้งเซต แล้วผมก็จัดการ Ctrl V ตรงช่องนี้นะครับ ตรงในตัวคอมช่องป้อน Command Ctrl V ปุ๊บ เอาละครับคำสั่งชุดเมื่อกี้ผมเตรียมไว้แล้ว มันก็สร้างเส้นกริดให้ผมเรียบร้อยเลยครับนั้นผมลบทิ้งนะครับ ผมลองสร้างใหม่ Ctrl V อ่าในสร้างใหม่ layer ตัวนี้ก็เกิดขึ้นมาครับ เอาใหม่นะครับ layer ตัวนี้ผมลบทิ้ง Delete layer ทิ้ง เสร็จแล้วผมก็กลับมาที่ตัว Script Command Control V ปุ๊บอ่าได้เส้นกริดขึ้นมาแล้วครับ ต่อไปนะครับกลับไปที่ตัว Excel ผมก็จะให้สร้าง layer dimension กับ identify นะครับ ก็คือ label ก็ใส่วงกลมเข้าไปนะครับ add circle เข้าไป Control V ปั๊บนี่ circle เกิดขึ้นแล้ว ต่อไปเหลือตัวอักษรนะ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวอักษรลงไป เพราะนั้นก็มา add simple text ปัจจุบันผมสั่งให้มัน set current layer เป็น s identify แล้ว text อยู่ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนฮะ เพราะฉะนั้นก็สั่งคำสั่งลงไป Control V ปรับเรียบร้อยได้เจ้าตัว text ครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะต้องย้ายเจ้าตัวไอตัวนี้ฮะให้มาอยู่ตรง dimension แล้วเดี๋ยวผมจะย้ายมาอยู่ตรง dimension นะ ตอนนี้ผมเอาดินสอมาไว้ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันผมอยู่ที่ layer dimension นะครับ S dim ทีนี้ S dim นะครับใน Excel ตัวนี้ผมจะใช้วิธีก็คือผมต้อง copy มันไป แล้วคราวนี้ปรากฏว่าพอ copy ไปมันติดปัญหาอยู่นิดนึงก็คือคำสั่งตรงนี้จะไม่กั้นด้วยคอมมาต้องเป็นตัวเรียกว่าไงดีฮะ มันจะเป็นตัวเขาเรียก enter ฮะ พอ copy มาแล้วมันติดฟันหนูนิดนึง ดังนั้นผมก็ต้องมาลบลบลบทิ้งนะ อันนี้ผมลบทิ้งเรียบร้อยแล้วฮะ ดี เอช ก็คือ dimension horizontal ส่วนจุดพวกนี้ผมให้ Excel คำนวณไปเรียบร้อยแล้ว ส่วน ดี วี ก็คือเป็น dimension vertical ฮะ ทั้งหมดผมเตรียมไว้แล้ว copy แล้วก็ไปแปะลงตรงตัวในตรงนี้ฮะ command คำสั่งชุดนี้เป็น ดี วี ไม่ใช่คำสั่งแบบไอตัวของ Script เป็นอีกแบบหนึ่งฮะ Ctrl V ปั๊บได้มาแล้วครับ แต่ปัญหาของมันก็คือมันติดเหมือนเดิม เดี๋ยว escape ก่อน escape อ่าเรียบร้อย พอ escape ลบมากลับมาเป็น command ธรรมดาก็เป็นลูกศรธรรมดาละแต่ปัญหาคือฟอนต์มันเล็กฮะ เพราะว่าผมใช้มาตราส่วนเป็นมิลมันก็เลยจะใหญ่หน่อย ปกติคนก็เขียนเป็นเมตรฟอนต์มันก็จะพอดีเล็ก งั้นผมก็ต้องมา edit แล้วก็ drawing preference นิดนึง แล้วก็มาแต่งที่ dimension setting เนี้ยตอนนี้ สองจุดห้า ก็คือ สอง มิลครึ่ง ผมเปลี่ยนเป็น สองร้อย มิล เดี๋ยวเราไปปริ้นเข้าสเกลหนึ่งต่อร้อยจะจะเหลือประมาณอยู่ที่ สอง สอง มิลนะ เอาละออกมาครับ ฟอนต์ผมก็ขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยครับเขาถามว่าผมสามารถสร้างเส้นกริดได้จากกลุ่มของคำสั่ง Script โดยป้อนผ่าน script shell นะครับ เป็นการทดลองดูครับ ผมทดลองดู QCAD ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พอใช้งานได้ เท่าที่ลองดูเบื้องต้น เดี๋ยวผมลองไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเจออะไรว่ากันอีกที ทีนี้ผมก็เลยทำ Script เพิ่มขึ้นมาไหนก็มาต่อละ ก็เลย add polyline เข้าไปฮะ ผมก็อยากจะใส่เจ้าตัว footing ฮะผมสร้าง layer S foundation แล้วก็ set current layer เป็น S foundation หลังนั้น add polyline ตามจุดคำนวณฮะสี่จุดแล้วโค้ดมันเข้าไปฮะ อันนี้เป็นจุด add polyline Ctrl C แล้วก็มาตรง command Ctrl V เรียบร้อยได้ตัว footing มาแล้วครับ ตามขนาดเลยครับ ทีนี้ถ้าตรงนี้ผมไม่ชอบตัว footing ผมก็คงจะลบมันทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจัดการใหม่ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลบตัว foundation ทิ้งไป แล้วผมจะรันใหม่อีกที ทีนี้ foundation ถ้าผมแบบมั่วๆใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น สองพัน ใหญ่กาก อันนี้ใส่เป็น สองพัน เดี๋ยวให้มันเห็นความแตกต่าง พรุ่งนี้มันก็จะไปคำนวณใหม่อีกรอบนึง copy script กลับไปที่ QCAD กลับมาที่ตัว script shell Ctrl V ฟาบ อ้าว ไม่คำนวณ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนและ edit อ่าคำนวณละเรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ edit มันนะ มันไม่ยอมคำนวณ เพราะฉะนั้นก็ copy หมดอีกทีนึง แต่ layer ที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ไม่เอา ลบ layer ทิ้งไป มาไหมเนี่ย ไม่มาเดี๋ยวผมก็แก้ในคลิปหน้า อ่า เรียบร้อยฮะ ใหญ่กักกาก <laughs> นี่แหละครับ พอดีพอดีผมไป edit แค่เซลล์เดียว จริงๆนี้ต้อง auto recalculate ใหม่ฮะ มันถึงจะคำนวณหมด นี่ก็มันต้องคำนวณทุกอัน จริงๆ Excel มันมี calculate อีกรอบหนึ่งนะผมหาไม่เจอ ไม่เป็นไร by hand ไปก่อนนะโดยโดยคอนเซปต์เบื้องต้นผมว่ามันก็ใช้เขียนได้นะครับงั้นเวลาผมเขียนแบบมันก็เลยจะเหมือนเขียนโปรแกรมนิดนึงนะก็คือทำเป็น database ให้ Excel นะครับ เซฟใส่ Excel ไว้แล้วก็ให้ Excel มันทำ script command ให้เรานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้อ๋อเดี๋ยวก่อนปิดคลิปผมพาไปดูตัวเว็บไซต์ก่อนนะฮะพรุ่งนี้นะครับผมจะไปค้นดูที่ตัว document นะครับ มันก็จะมีเจ้าตัว tutorial แล้วก็ไปดู document tutorial นะครับ แล้วก็เข้าไปดูใน document tutorial พอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมี zone developer script programming นะอ่าแล้วก็สั่งกลุ่มนี้ผมก็ไปแกะมาแถวนี้ฮะ ก็เปิด script shell ฮะ script shell ก็เข้าไปดูซิมันเปิดยังไง มันก็จะสอนเปิดว่าเปิดหน้าต่าง shell เมื่อกี้ฮะ แล้วก็ใส่คำว่า add line เข้าไป ผมก็แกะแกะดูทีนี้เดี๋ยวมันจะมี simple เอ พี ไอ document น่าเสียดายตรงนี้นะครับ มันเป็น simple จริงๆฮะก็คือมี add arc ใส่เส้น arc ได้ ใส่ circle ได้ แล้วก็จะมีคำสั่งพร้อมกับรูปแบบคำสั่งนะครับ copy ไป เดี๋ยวผมจะไล่ทดลองไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งเริ่มทดลองดูนะครับ ดังนั้นคำสั่งของไอตัว Script ของ QCAD นี้ผมก็ยังไม่ได้มีความชำนาญมากนะครับ ก็จะรู้คำสั่งง่ายๆ อย่าง addLayer เนี่ยผมก็มา have ตรงนี้ไปฮะ มันก็จะคุมชื่อ layer ได้ งั้นเดี๋ยวผมก็จะต้องไปอ่านคู่มือเกี่ยวกับการสร้าง layer ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยสร้างไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ก็ได้เจ้าตัวของตัว footing ละ เดี๋ยวผมจะเขียนเสา แล้วต่อไปเดี๋ยวผมคงเขียนกำแพงเพิ่มสำหรับคลิปนี้ก็ไปลองเขียนดูแล้วกันฮะ QCAD ก็เล่นสนุกดีเหมือนกันฮะสำหรับโค้ดกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy โค้ดพวกนี้ให้คุณไปลองเล่นได้ เดี๋ยวผมจะ Copy ไปแปะไว้ในคำอธิบายของคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นการทดลองดูในรายละเอียดยังไม่ได้เจาะรายละเอียดนะครับ เป็นการลองรันให้ดูนะครับว่า QCAD ทำงานยังไง แล้วก็ผมฝึกหัดเขียนแบบแบบเหมือนเขียนโปรแกรม เพราะว่าผมเขียนแบบไม่ค่อยเป็นนะเพิ่งหัดเขียนแบบไม่ค่อยชำนาญ ก็ใช้วิธีเขียนโปรแกรมช่วยนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราค่อยฝึกหัดเขียนแบบเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ พบกันต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ